ครับผม
มีคนเจ็บอีกไหมพี่มีอีกไหมมีคนเจ็บอีกไหม
มีเจ็บหลังบ้าน
ตรงไหนไหน
ไม่ดามเหรอ
มีดามอ่ะ
ไม่มี
เรามีแค่ดิดป่ะมีแค่ดิดป่ะ มีคนเจ็บอีกไหมครับ มีคนเดียวเหรอ
มีคนนึงต้องขึ้นรถนอนอ่ะ
ไหน
แต่นอนอยู่ตรงนี้ค่ะ กอดหน่อย
วิทย์ ไปบอดดามคนดามหลังคนนี้ไปก่อนดิ มันกดหลังอ่ะเอาบอดดามไปก่อน วิสปอร์ตไลท์เป็นข้างเปิดได้ไหม เปิดได้ป่ะ เปิดค้าง ช่วยคนนี้
ครับ
จ่าอย่าเรียกส่งไปอีกครั้งเดียว ไหวไหมรถนั่งรถ